เขามานั่งเบิ่งห่างครับมื้อนี้ เพราะเมื่อวานนี้เฮายิงอยู่หั้นบ่ถืกแล้วเนาะ เทียบปลาล่องขึ้นมาพี่ครับ ปกติปลามันก็ล่องขึ้นล่องลงอยู่สายนี้แหละครับผม นั่งอยู่หั้นก็ได้ยิงไกลดีอยู่ครับ แต่เมื่อวานนี้มันแนมบ่เห็นครับ เพราะว่าเมฆมันหลาย มานั่งอยู่นี่ถ้าแดดบ่ส่องตาก็แนมเห็นดีอยู่ครับ เพราะว่าสูงกว่า เฮ็ดห่างสูงครับไม้ เฮ็ดได้ 3 ปีแล้วครับห่างนี้ จักสิหักยามใดครับ แต่ก็ซ่อมแปลงไปเรื่อยครับ ตัดไม้มาซ่อมเรื่อย ห่างเก่าห่างเดิมแล้วครับผม สภาพไม้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ น้ำก็ใสดีอยู่ครับมื้อนี้ ว่าลงเอาปลาเมื่อวานนี้ ว่าน้ำขุ่นๆ ก็แนมเบิ่งก็ยามลอยเบิ่งก็ใสอยู่ครับ เห็นปลาได้เลิกอยู่ครับ ปลาอยู่ประมาณ 60-70 เซนนี่เห็นอยู่ครับ เมื่อวานบ่เห็นท้องปลาครับ ยิงระยะ มันเมฆบังครับ เห็นแต่โตปลากะระยะยากครับ ผมเปียไปหลาย หลอดไปเลยครับ มื้อนี้มานั่งเบิ่งใหม่ครับ เทียมผ่านเข้ามาแถวนี้ครับ ไปครับ ได้เวลาละ นั่งจอบต่อครับ นั่งจอบนั่งซ่อมต่อครับ ว่าสิเข้ามาบ่ครับมื้อนี้ วันบ่น่าพลาดเลยครับผม ไปครับ ไปลุ้นกัน หลังจากที่น้ำแห้งลงไปประมาณ 10 กว่ามื้อครับ น้ำก็เริ่มขึ้นมาอีกแล้ว ย้ายมาเทิงๆ หมดแล้วครับ มาสิมานั่งเบิ่งนี่จะเข้าครับ เทียนมันยังบ่แลงครับ 4 โมงกว่าแล้วล่ะ สิ 5 โมงแล้วครับ เป็นตาปลาเขาอยู่นะครับช่วงนี้ เพราะว่าถ้าน้ำขึ้นมันก็สิเข้ามาเล่นอยู่ช่วงนี้ครับเนาะ ตื้นๆ ไปครับ ไปนั่งเบิ่งนำกัน พ้อกันบรรยากาศเทิงหมายนะครับผม เวลาหน่อยครับ ไปกันเลยครับ เอา โดนครับ โดนครับพี่น้องครับ ดอกนี้ โดนไหมครับ คิดว่าโดนนะครับ คิดว่าโดนอยู่นะครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับสาย โอ้ มาส่ำคำอยู่ไม้นี่ครับ แรงจัดอีหลีครับ โอ้ หลุดแล้ว โอ้ย เสียดายใช่ปะ มันหลุดก่อน เข้าป่าก่อน โอ้ วันปลาหลุด ตกใจเบิด เห็นคำแล้ว โอ้ ใหญ่มาเบิ่งพี้ครับ ลงมา ขึ้นมา ลงมาเทิงๆ ครับ มาเบิ่งพี้ซะก่อนว่า ตอนแรกผมเห็นว่ามันเป็นปลาครับ <laughs> ว่ามันก้อนขี้เมฆ ว่ามันเงาก้อนขี้เมฆ เขามาฟังไปแล้ว ขึ้นอย่างงามเลยครับ ขาวกลากจ้ะเว้ย ดึงครับ ดึงสาวเลยผมเนี่ยนี่ บ่ไหวครับ โอ้ ปลานิลไซส์งามอยู่ครับ ค่ำแล้วจังใดก็สิได้ลงเขาแล้วครับผม โอ้ย ภูเขาตามอยู่เว้ย ขึ้นผิวน้ำเลยครับ ดอกนี้ โอ้ย หมานตอนแลงครับ ปลาบ่เข้ามาในครับ น้ำตื้น น้ำเขาก็ขึ้นมานะครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ อุ้ย สายกะยิ่งไกลเติบครับผม ตอนแรกผมว่าบ่แม่นปลาแล้ว มันลงไปบัดนี้ เอ้า ขึ้นมาใหม่ ปลานี่หว่า อู้ น้ำแห้งไปครับ ตะกี้เฮามายิง ตะกี้น้ำมันสูงครับ น้ำแห้งไป ขึ้นมาเพียงหัวเข่าครับผม ไปครับ ผมว่าลงเอาทางล่างหมดแล้วครับ ปลอดภัยที่สุด เจอกันทางล่างเลยครับผม อุ้ย หมดทางล่างนะครับ ตะกี้น้ำเลิกครับ ตอนนี้น้ำเหลืออยู่ เรียกน้ำเพียงเอิกนะครับของมัน บัดนี้มันแห้งลงไป เหลือแต่ดินครับ น้ำเพิ่งขึ้นมาบางสองสามมื้อนะครับ แต่ว่าปลาท่านเขามาฮอดพี้อยู่ครับ เพราะว่าน้ำมันยังตื้นอยู่เนาะ ยังอยู่นอกครับ ลงไปนี่ก็เลิกแล้ว โอ้ ว่าสิบ่หมานนะครับมื้อนี้ ปลาอ่างนี้มันมักขึ้นยามมื้อแลง ขึ้นยามมื้อแลง ถอยหลังดีกว่า ไปลงไปบ่ได้ครับ มันเลิกแฮงครับ โอ้ ไซส์ใหญ่ครับพี่น้อง มีวาง 4 ครับตัวนี้ มี 4 แน่นอนครับ 4 โลแน่นอนครับตัวนี้ บ่ขาด 3 แล้วครับ จังนะ เบิ่งลักษณะแล้ว โอ้ย อีกไปเลยครับพี่น้อง เห็นคนตกใจแล้ว โอ้ น่าจะมี 3 กว่าครับ 3 เกือบ 4 พุ่นตัวนี้ โอ้ อย่างไงครับพี่น้องเอ้ย ติดหางครับ ปัดขึ้นเทิงโคกเลยล่ะครับ ดอกนี้ค่ำแล้วครับ 4-5 โมงแลงเนาะ ผมมานี่ 4 โมงครึ่งครับ มาเบิ่งหมายนี่กันนะครับว่าน้ำขึ้นแล้วว่า ไปครับ ตัดคลิปแป๊บนึงไปปลดปลากันเทิงโคกพุ่นละ ขึ้นฮอดฝั่งเรียบร้อยแล้วครับผม เก็บปลาแล้วก็สิกลับบ้านกันเลยแล้วครับบัดทีนี้ โอ้ เห็นหัวมันไซส์ 4 ครับ หัวปลาตัวนี้หัวใหญ่ขนาดครับ เห็นตัวหัวขึ้นมาผมว่ามันไซส์ 4 โลอะ ประมาณ 3 ครึ่งครับผมตัวนี้ ปลามือจางๆเลยนะครับผม แต่ปลาตัวนี้จะสั่นนะครับ ปลาตัวสั่นครับตัวนี้ อ้วนตับครับ โอเคครับผม ไปแล้วครับ คลิปนี้ค่ำแล้ว ไปหุ่นหวนนี่นะครับผม <laughs> ไปแบบไม่พิธีรีตองครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ